สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับห้องเรียนคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้เราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ คือเรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนั่นเองนะครับ เรื่องแรกที่เราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้นี้ก็คือเรื่องความรู้เกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนั่นเองนะครับ ก่อนเราจะไปเข้าเนื้อหานะครับ เรามาดูวัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์ของหน่วยการเรียนรู้นี้กันก่อนนะครับ ก็คือ นักเรียนจะต้องสามารถบอกความหมายของอสมการและอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวได้ครับ 2 นักเรียนจะต้องสามารถจำแนกความแตกต่างของสมการกับอสมการได้ครับ และ 3 นักเรียนจะต้องเขียนประโยคภาษาเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้นั่นเองครับ ข้อควรรู้ก่อนเรียน นักเรียนจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้าง 1. นักเรียนจะต้องรู้จักคำว่านิพจน์ครับ 2. นักเรียนจะต้องรู้จักคำว่านิพจน์พีชคณิต 3. นักเรียนจะต้องรู้จักคำว่าเอกนาม 4. นักเรียนจะต้องรู้จักคำว่าพหุนามนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวนเรื่องประโยคภาษาของสมการกันก่อนดีกว่านะครับ ประโยคภาษาข้อที่ 1 ก็คือ 2 เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งเท่ากับ 28 เปลี่ยนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ก็คือ 2x เท่ากับ 28 นั่นเองนะครับนักเรียนสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนประโยคภาษาหรือภาษาพูดให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ นักเรียนจำไว้นะครับว่าคณิตศาสตร์ เป็นศาสตร์แห่งความเป็นจริงนะครับ ดังนั้นนักเรียนจะต้องเปลี่ยนประโยคภาษาเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ เพื่อคำนวณนั้นหาคำตอบว่าเป็นจริงหรือไม่นั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่2นะครับก็คือผลบวกของ 5 กับจำนวนหนึ่งเท่ากับ 42 นะครับ ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์คือ 5 บวก x เท่ากับ 42 นะครับจำนวนหนึ่งนั้นครูให้เป็น x นั่นเองนะครับ ข้อต่อไปครับ 3 เท่าของผลต่างระหว่างจำนวนจำนวนหนึ่งกับ 8 เท่ากับ 30 นะครับ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ครับ ก็คือ 3 เท่าของ x ลบ 8 เท่ากับ 30 นั่นเองครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ประโยคภาษาเกี่ยวกับสมการก็คือ 2 เท่าของผลบวกของจำนวนหนึ่งกับ 4 มากกว่าจำนวนนั้นอยู่ 10 นะครับ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะครับ ก็คือ 2 เท่าของ x บวก 4 ลบ x เท่ากับ 10 นั่นเองนะครับ จากที่เราได้ทบทวนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็มาดูความหมายของสมการกันก่อนนะครับ ความหมายของสมการก็คือ เป็นประโยคสัญลักษณ์ที่กล่าวถึงความสัมพันธ์ของจำนวน โดยมีเครื่องหมายเท่ากับบอกความสัมพันธ์ของจำนวนนะครับนี่เราจะเห็นได้จากที่เราทบทวนเมื่อสไลด์ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า จะมีเครื่องหมายเท่ากับทุกข้อเลยนะครับ ก็อย่างเช่น 2x เท่ากับ 28 x บวก 15 เท่ากับเท่าไหร่ครับ 27 นั่นเองนะครับ แล้วความหมายของอสมการล่ะคืออะไร ในเมื่อสมการใช้เครื่องหมายเท่ากับบอกความสัมพันธ์ แล้วอสมการเราจะใช้เครื่องหมายอะไรบอกความสัมพันธ์ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ดังนั้นอสมการจะเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่กล่าวถึงความสัมพันธ์ของจำนวน โดยมีเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าน้อยกว่าเท่ากับมากกว่าเท่ากับ และไม่เท่ากับบอกความสัมพันธ์ของจำนวนนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าอสมการจะมีเครื่องหมายทั้งหมด 5 ถึง 5 อันด้วยกันนะครับ ส่วนสมการจะใช้แค่เครื่องหมายเดียวคือเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองครับ เพื่อให้นักเรียนได้ทำความรู้จักกับสัญลักษณ์มากขึ้นเรามาดูความหมายของสัญลักษณ์แต่ละ ตัวกันเลยดีกว่าครับว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับในเชิงประโยคภาษาหรือในโจทย์นั่นเองนะครับเครื่องหมายแรกคือเครื่องหมายน้อยกว่านะครับหรืออีกเรียกหนึ่งว่าคำว่าไม่ถึงนั่นเองครับก็อย่างเช่น2น้อยกว่า3นะครับก็แปลความหมายได้ว่า2ไม่ถึง3นั่นเองนะครับเครื่องหมายต่อไปก็คือเครื่องหมายมากกว่านะครับหรืออีกคำหนึ่งที่คำว่าอีกคำหนึ่งนะครับจะใช้คำว่าเกินนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ3มากกว่า2นะครับก็จะอ่านแปลความหมายได้ว่า3เกิน2นั่นเองนะครับเครื่องหมายต่อไปเรารู้จักกันดีครับคือเครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองหรืออีกคำหนึ่งว่า ใช้คำว่าไม่เท่ากันนั่นเองตัวอย่างเช่นนะครับ2ไม่เท่ากับ3นั่นเองนะครับเครื่องหมายต่อไปครับคือเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับเช่น a น้อยกว่าเท่ากับ b เราจะอ่านว่า a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b หมายถึง a น้อยกว่า b หรือหมายถึง a เท่ากับ b นะครับอันนี้จะ ความหมายจะได้ทั้ง2อย่างนะครับอีกนัยยะหนึ่งเขาจะเรียกว่า a ไม่เกิน b นะครับตัวอย่างเช่น4น้อยกว่าหรือเท่ากับ4อย่างนี้เป็นต้นนะครับเครื่องหมายต่อไปคือเครื่องหมายแทนความสัมพันธ์มากกว่าหรือเท่ากับนะครับก็อย่างเช่น a มากกว่าเท่ากับ b เราก็จะอ่านได้ a มากกว่าหรือเท่ากับ b นะครับหมายถึง a มากกว่า b หรือ a เท่ากับ b นั่นเองอีกนัยยะหนึ่งก็คือ a ไม่น้อยกว่า b นั่นเองก็ตัวอย่างเช่น4มากกว่าเท่ากับ4นั่นเองนะครับ ในเมื่อนักเรียนได้รู้จักสัญลักษณ์ต่างๆเกี่ยวกับอสมการแล้วคราวนี้เรามาลองเปลี่ยนประโยคภาษาเป็นอสมการกันดีกว่านะครับโจทย์แรกมาแล้วครับก็คือผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ2นะครับมากกว่า20ผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งครูก็ให้เป็น x นะครับบวกกับ2อันนี้ใช้คำว่ามากกว่าก็คือเครื่องหมายมากกว่านั่นเองนะครับตรงตัวเลยก็มากกว่า20นั่นเองนะครับและข้อต่อไปก็คือ2เท่าของจำนวนจำนวน1น้อยกว่าหรือเท่ากับ40นะครับ2เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่ง2เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งครูก็ให้เป็น x นะครับก็จะได้ 2x นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ40อันนี้ก็ตรงตัวเลยนะครับ โจทย์ข้อต่อไปก็คือผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ15น้อยกว่า17นะครับอันนี้ก็ตรงตัวเช่นกันครับก็คือเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองก็ได้เท่ากับ x บวก 15 น้อยกว่า 17 นั่นเองนะครับและข้อต่อไปเลยครับ เศษ4ส่วน7ของจำนวนจำนวนหนึ่งมีค่าไม่น้อยกว่า 10 เห็นไหมครับคำว่าไม่น้อยกว่า 10 คือเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับข้อที่ผ่านมานั่นเองนะก็จะได้เป็นเศษ4ส่วน 7x มากกว่าหรือเท่ากับ 70 นั่นเองนะครับและข้อต่อไปครับ 3 เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 10 นะครับ เราก็จะได้ 3x มากกว่าหรือเท่ากับ 10 นั่นเองนะครับ และโจทย์ข้อสุดท้ายของประโยคภาษานี้นะก็คือ 4 เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งบวกด้วย 9 มีค่าไม่เท่ากับ 20 อันนี้ก็ตรงตัวเช่นกันนะครับ ก็คือใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็มาดูรูปแบบทั่วไปของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวกันนะครับ เรากำหนดให้ a b c เป็นค่าคงตัวและ a ต้องไม่เท่ากับ 0 เราจะได้ รูปแบบทั่วไปของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวต่อไปนี้คือ 1ax บวก b น้อยกว่า cax บวก b มากกว่า cax บวก b มากกว่าเท่ากับ cax บวก b น้อยกว่าเท่ากับ c และ ax บวก b ไม่เท่ากับ c นั่นเองนะครับ ทำไมเราต้องกำหนดให้ a ไม่เท่ากับ 0 ถ้าเราไม่กำหนดให้ a เท่ากับ 0 นะครับ ถ้า a เป็น 0 เราจะได้แค่อสมการนะครับ แต่ถ้า a เราไม่เป็น 0 เราจะได้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยวนั่นเองนะครับ และจาก ต้นคลิปที่ผ่านมานะครับ เราได้รู้จักคำความหมายของอสมการ เราได้รู้จักหน้าตาของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เราก็มาดูความหมายกันอีกครั้งนะครับ ก็คืออสมการเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความสัมพันธ์ของจำนวนโดยมีเครื่องหมายน้อยกว่า มากกว่า น้อยกว่าเท่ากับ มากกว่าเท่ากับ หรือไม่เท่ากับบอกความสัมพันธ์ ส่วนอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เป็นอสมการที่มีตัวแปรปรากฏอยู่เพียงตัวเดียว และมีดีกรีของตัวแปรเท่ากับ 1 นั่นเองนะครับ ดีกรีในที่นี้หมายถึงเลขยกกำลังนั่นเองนะครับนักเรียน คราวนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับ ครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนได้ทบทวนกันนะครับ หรือฝึกความแม่นยำเกี่ยวกับการเปลี่ยนประโยคภาษาเป็นประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับ ครูมีด้วยกันทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันนะครับ นักเรียน และวันนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ส่วน EP ถัดไปหรือ EP หน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับเด็กๆ